วันนี้ผมจะหากิจกรรมอย่างอื่นทำนอกจากการเล่นล้อเดียวบ้างนะครับ ก็เลยนัดเจอพี่คนหนึ่งครับที่ เขากำลัง สนใจเรื่องเซิร์ฟสเก็ตบอร์ดเขาแบบสนใจลึกไปถึงขั้นแบบผลิต ทำเองอยากจะทำแผ่นคนไทยออกมาขายอะไรอย่างเงี้ยนะ
พอเราก้าวเดินเหมือนเราก้าวขาอย่างเงี้ยก้าวจนเรารู้สึกว่าชิน
อาจารย์บูตู่ครับเขาเป็น
ค่ะมี อ่ะ
คนที่นัดทุกคนมาสอนในวันนี้นะ
ค่ะ เซิร์ฟสเก็ตเขามีสองระบบ จะมีแบบสปริงกับมีแบบ
bushing
bushing bushing ก็คือใช้ความนุ่มของลูกยางเนี่ยอันนี้เป็นระบบสปริงแอบ
ครับ อ๋อ
นี่คือ C7 สปริงจะอยู่ข้างใน
ไหนสปริงไหนไหน อ๋อแต่ก็มี bushing เหมือนกัน
ใช่ มี bushing ช่วยรองรับแหละ อันนี้คือเขาจะหมุนตรงนี้ด้วย
อ๋อมีแกนหนึ่ง
นะคะ อุ้ยอันนี้จะแข็งเซิร์ฟสเก็ตอะจริงๆมันไม่เหมือนสเก็ตบอร์ด คือมันเป็นการจำลองการเคลื่อนที่ที่เราเล่นเซิร์ฟใน
เหมือนกับเซิร์ฟบนคลื่น
ใช่ ดังนั้นท่าทางหรือทุกอย่างเนี่ย มันก็คือการเอามาจากเซิร์ฟเลย จะสอนคุณโก้ไขไปก่อน เพราะว่ามันต้องใช้ basic ในการ
ยังไงยังไงยังไงขาหน้าขาหน้า
ขาหน้า ขาหน้าถ้าเกิดซ้ายนำอ๋อ
ปกติผมใช้สองขานี้เป็นขาหน้านะ ตรงน็อตใช่ไหม
น็อตค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยว
อารมณ์เหมือนอยู่บนคลื่นจริงเลยนะครับ มันกระโดกกระเดกหมดเลย
มองตรงด้านหน้านะคะ กดหน้ากดหลัง
คือช่วงแรกๆออกตัวเราก็วางขาอย่างนี้ก่อนได้
ใช่บางขาอย่างนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็ขึ้นมา
ปึ๊บ
กดหน้ากดหลัง กดหน้ากดหลัง เบาๆกดหน้าปุ๊บให้เราเหวี่ยงข้างหน้า
คลื่นมันแรงครับพี่
กดหลังปุ๊บก็เหวี่ยงออกข้างหลัง กดหน้าเหวี่ยงหน้ากดหลัง
อ๋ออันนี้ได้เอวด้วยเนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยไถทีเดียวจากตรงนู้นนะ
เป็นแล้ว ใช่ แล้วก็ใช้วิธีการแบบปั๊มลง
โอเคผมต้องจินตนาการว่าพื้นพวกนี้เป็นคลื่น
เนี่ยตรงนี้คือมันจะหลังไปโอเค
ขาหน้าไปนิดนึง
มองตรงค่ะ มองตรงด้านหน้าค่ะ มองตรง มองตรง
มันไม่ไปแล้วอ่ะคลื่นมันหมด
ลองค่อยๆกด โอเค กดหน้ากดหลัง กดหน้ากดหลัง โอเค ถูกแล้ว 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 ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
วางเถิบไปอีกนิดนึงเถิบเท้าหน้าไปอีกนิดนึง
อย่างนี้เหรอ ต้องไปต่อ
ลุยเลยขึ้น
ใกล้ไม่ได้เหรอ
เลย ไม่ไหวก็ลง โอ้ยโอ้ยเส้นเลือดขึ้นหมดแล้วโอ้ย
มันต้องเอียงขาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ นี่
วันนี้ไม่ต้องฝึกแล้วมั้งเล่นได้แล้วเนี่ย เล่นได้แล้วเนี่ย
มั่วมั่ว นี่จานเขาบอกให้ เหวี่ยงไปมา ต้องถ่ายก่อนทีนึงไง มันไม่มีไฟฟ้านะโอ๊ต มันจะให้แบบไปข้างหน้าเองอย่างเงี้ยยืนขึ้นปั๊บไปเองเอาท้ายโอเค
นี่เหรอ
เท้าอยู่กลางๆหน่อยเมื่อกี้มัน เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อยากเล่นอายเขาแล้วคนอย่างเยอะ
อ่ะมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ย นึกว่าจะไม่รอดแล้วเราอ่ะโห
เออนั่นแหละอย่างเงี้ยอ่ะแล้วยังไงต่อ
ไปต่อเลยกดเท้าไปข้างหน้า
ถอยมาถอยมา
วางเท้ามาข้างหน้าอีกนิดนึง
เล่นทุกอย่างไม่ได้นะเว้ยที่มีล้อ เฮ้ย
เฮ้ยมันเล่นได้แล้วว่ะ ผมตั้งใจมาหาพี่เพราะว่าพี่จัดเวิร์กช็อปสำหรับเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยช่วยแนะนำหน่อยเรื่องที่ควรระวังอะครับ
เป็นมือใหม่นะคะเราต้องทิ้งน้ำหนักอยู่หน้าเท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งหลังปุ๊บเขาจะหงายไปเลย
โอเคคือมือใหม่อะยังไงอย่าไปซิ่งมากพยายามรักษา balance ไปทางด้านหน้าหน่อยมันจะได้ยื้อหน่อย
ค่ะ
ถ้าไปด้านหลังก็พลืดเลยนะ
คือเวลาล้มอะค่ะอย่าเอามือเท้าพยายามทำให้เป็น
เก็บคองอเข่า
เก็บคอให้เป็นมิด
<laughs> สเก็ตบอร์ดปกติเขาอาจจะไปเล่นท่าแต่เซิร์ฟสเก็ตนี่ไม่ได้เล่นท่าหรอ
เขาก็จะเล่นท่าแบบท่าเซิร์ฟ
อ๋ออย่างที่บอกนะ
ท่าเซิร์ฟก็คือจะเป็นท่าเลี้ยวอย่างเงี้ยท่าแบบ เขาก็จะมี top turn bottom turn roundhouse cutback snap อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
surfboard ก็ไม่ได้เอาไปใช้ในการเดินทางแบบจริงจังขนาดนั้นใช่ไหม
จริงๆใช้เดินทางได้นะคะก็ไถได้5 โล6 โล
เหรอ
แต่ว่าข้อเสียก็คือล้อเขาเล็กคือล้อเขาใหญ่กว่าสเก็ตบอร์ดนั่นแหละก็คือไถในพื้นถนนที่ค่อนข้างเรียบได้แต่พอขรุขระปุ๊บก็ไม่สนุกแล้ว
ก็คือต้องเลือกที่ที่จะเล่นหน่อย
ใช่
อย่างพื้นอย่างเงี้ยยังโอเคแต่ถ้าเป็นพื้นคอนกรีตที่มันแบบสากๆอย่างเงี้ยลำบากแล้ว
ใช่ ไม่ค่อยสนุก
คือเซิร์ฟสเก็ตก็ควรจะเล่นในที่ที่พื้นเรียบอะนะหลักๆแล้ว
ที่ประตูทำเวิร์กช็อปอะประตูทำอยู่แล้วเพราะว่าปกติตอนที่เล่นสเก็ตอะเหมือนเล่นไม่เป็นอะแล้วก็ไม่รู้จะเล่นกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ คือเหมือนเราเอาจากประสบการณ์เราเนี่ย
เออ
ว่าหาเพื่อนเล่นยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหาคนปรึกษา
ใช่แล้วแบบบางคนสมมตินะเราสมมติเราเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมเราจะเดินลงมาแล้วเราเอ๊ะเราจะเล่นยังไงเราจะเจอ
ฮะ
อะไรยังไงไหมเราจะล้มแล้วใครจะหามเราไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเราก็คิดเยอะ
อ่า อ่าคือเล่นอย่างเงี้ยมันต้องมีเพื่อนหน่อยนะถ้าล้มขึ้นไปจะได้ช่วยกันหิ้วนะครับ
เออ
เล่นคนเดียวนี่เหงา
ยิ่งตัวใหญ่ๆอยู่ทีนี้ก็โชคดีค่ะตอนนั้นมาเล่นก็เล่นฝึกลานเล่นล้อเนี่ยแหละที่ฝึกแรกๆเลยนะยังไม่ได้ทำเล่นเซิร์ฟสเก็ตก็มาก็เจอเนี่ยน้องแทมมีแก๊งเด็กๆเนี่ยค่ะ
ฮะ อ่า โอ้คือเราเข้าทางเด็กใช่ไหมเนี่ยแก๊งน้องๆที่กระโดดข้ามเพื่อน
เนี่ยน้อง น้องใช่น้องแทมเนี่ยสอนมาตั้งแต่แรกเลย
เออ ตัวแสบเลยตัวเนี้ยตัวแสบเลย
นี่น้องแทมเป็นคนสอนเลยนะคะว่าวางเท้าลงวางยังไงพี่ต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอครับ อืม ได้ข่าวนี้ก็ไม่ธรรมดาดีกรีใช่ป่ะ
ใช่ดีกรีนักกีฬาโอลิมปิกเลย
ใช่เหรอเรานี่โอลิมปิกแล้วเหรอ
ใช่เปล่า
เอ้ยมีตลกด้วยอันนี้จริงใช่ไหมครับจริงอยู่นะ <laughs> เออ
อันนี้นะคะจะเป็นรุ่นเป็น
อ๋อ
NOMOREWALK รุ่นใหม่ค่ะ
อ๋อ
เราทำแผ่น 31 นิ้ว
อันนี้เป็นวิวของที่ไหนครับเนี่ย
เขาหลักพังงา
อ๋อนี่ ท่องเที่ยวไทยด้วยนะครับ
พอดีไปเซิร์ฟ
ดูไปเหมือนไมอามี่นะแต่ไม่ใช่นะนี่เขาหลัก
ไม่จริงๆคือมันเป็น Memory Beach ก็คือเป็นหาดที่เขาไปโต้คลื่นกัน
อ๋อเป็นหาดดังเกี่ยวกับโต้คลื่นอันนี้เราติดกันเองเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวคนนี้ทิปนะคะเป็นหุ้นส่วนก็คือ
อ๋อเป็นหุ้นส่วนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาจะเป็นคนผู้ลงมือ
ได้เลยเดี๋ยวขอดูหน่อยละกันไหนติด grip tape อะไรยังไง
ค่ะ เพราะว่าติด grip tape แล้วก็จะมีให้เลือกก็มี truck
เรื่องราคาเนี่ยเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยราคามาตรฐานถ้าเกิดเราจะใช้แผ่นทั่วไปเนี่ยเขาก็อยู่ที่เท่าไหร่อะครับ
จริงๆเอานี้หมายถึงทุกแบรนด์เลยนะคะวันนี้ไม่ได้โปรโมทแบรนด์ตัวเองเป็นหลักนะ
ครับผม ครับ
ทุกแบรนด์เนี่ยมันจะมีราคาตั้งแต่ประมาณ 2,000 ปลายๆจนกระทั่งถึงประมาณเป็นหมื่นหมื่นห้าหมื่นก็มี
อันนั้นสวยงามด้วยอะดิถ้าเป็นหมื่นเนี่ย่
ใช
สมมติว่าเป็นคลื่นนะ ล่วงนะครับจม